อะไร
อ่ะสองสาวคะได้ร่วมเป็นแบรนด์
ลงนาม
soft power นะครับเออเป็นไงบ้าง
ใช่เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างลูก
ครับความรู้สึกนั้น
ตื่นเต้น
ใช
ค่ะ
<laughs> แบบว่าเป็นเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็น
่
soft power ให้กับสินค้าต่างๆในซีรีส์ก็น่าจะทำได้ดีเพราะว่าเป็น period period ด้วยแล้วก็สินค้าเอ่อต่างๆที่เอามาในซีนก็
เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็ใช้ชุดที่เรา fitting ใน
ใช่ ใช
เอ่
ของที่เราไอ้
ค่ะ
ออันนี้
นี่เลยเนาะ
อันนี้เป็นชุดในซีนใน
เออ
อือหือ
ซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่ไม่บอกว่า
ใช่
ซีนไหนก็
งานอะไร
<laughs> อุบไว้ก่อน
ต้องดังแน่นอนนะ
<laughs> ว้า ย
คุณพี่อย่าเผยหมดค่ะ
ปกติเราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้ว
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะฟรีนจะชอบกินเอ่อขนมไทยแล้ว
อืม
อืม
ก็ใช้สินค้าที่แบบเช่นน้ำมันนวดตัวหรือส
จ้ะ
เลย
ประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ใช้บ้างเพราะว่า
อืม
ที่มัน
ปวดหลังปวดไหล่บ่อย
ผ่อนคลาย
ค่ะ
ใช
อะไร
จากจากจากนักแสดงชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้ให้เราเป็นเหมือน
่
magnet ในการแบบดึงไปยัง inter fan หรือว่าเป็น soft power อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบเราก็ใหม่
อืม
ค่ะ
มากๆกับ
ใหม่มากใช่
ทุกทุกซีนอะหนูจะถามว่าอันนี้คือขนมอะไรคะอร่อยจังอันนี้คืออะไรคะก็จะแบบได้รับเอ่อคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น
ค่ะ เออ ค่ะ เออ
inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
เวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดูใส่ดูอะไรอย่างงี้ค่ะ
enjoy ใช่
อืมเมื่อกี้อืม
เบกกี้ซึมซับ ยังครับเพราะว่าได้ฟรีมัน
อืม
บอกว่าอันนี้คืออะไรเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับ
เริ่ม
มากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
เออ
อืม
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> ทุกซี
ทุกทุกซีน
หรอ
อ่ะทุกซีน
ที่เกิดขึ้นใช่คือมันก็มันก็จะมีบ้างที่ฟินฟินเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต้อง
เออ ค่ะ อืม
research กันเยอะมากๆกับ
อืม
กับราชาศัพท์แล้วก็สิ่งของที่ต้องต้องต้องเล่นต้องเอามาถวายต้องเพราะว่าศักดิ์ศักดิ์ในซีรีส์อะเขาจะเป็นท่านหญิงเลยแต่ว่าหนูจะ
ใช่ อืม
เออ
เป็นคุณหญิงใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอในพอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะคืออันนี้นะเขาใช้
ใช
อืม
่
ทำอันนี้ทำอันนี้คำคำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
ใช
มั่นรู้สึกว้าวไหมฮะกับการเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาในการ
เราเรา
ว้า
ว้าว
ทำงาน
วว้าวมาก
มาก
อืม
แล้วคือใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเวลาเราไปไหนสมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อยก็จะอยากกินอยาก
อืม
อืม
ซื้อค่ะ
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบ
โอ้
น่าตื่นเต้นยังไงบ้างครับ
หวังว่าแล้วกันค่ะหวังว่าเอ่อของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้เอ่อให้แฟนๆเพราะว่าอยากอยากให้แฟนๆได้ได้เห็นได้รับชมความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
<laughs> ใช่
มีกำหนดมายังครับว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
อืม
เร็วๆนี้มากๆ
อืม
แต่ว่าถ่าย
โอ้โ
อืม
ทำยัง
ห
ถ่ายทำไปครบยังครับ
ถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะยี่สิบกว่าคิว
ยี่ ยี่สิบคิวค่ะ
ยี่สิบกว่าคิวแล้ว
โอ้ก็
เหลือเหลืออีกเยอะไหมลูก
เหลือสี่
ก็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 เยอ
ก็ก็ก็เยอะอยู่
เยอะ
ะ
ค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆอะลูก
เออ
เร็วๆนี้
ใช่แต่ละแต่
เออ
มากๆค่ะ
พอพอตอนที่รู้ slot on ก็เร็วๆนี้มาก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 ๆค่ะ
เออ
นี้อาจจะต้องถ่ายไป on ไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะถ่ายเสร็จก่อน
อ่า
สองสาวได้เช็ค feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ on ค่ะ อ๋อ <laughs> บาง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 คนก็เออพี่พี่บางคนเขาก็ก็ถามเกิดคำถามว่าโอเคฉันจะแปลไทยเป็นไทยเราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีหนึ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า แปลยังไง
เออ
ค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
แต่จริงๆตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี translate น่าจะต้องมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
เออ
งั้นอย่าเราฝากติดตามเรื่องนี้ละกันเนาะอีกว่าว่าว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของ
ได้ค่ะ
soft power เข้ามาเกี่ยว
อืมได้ค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เอ้ยเรา
เอาใครก่อน
จะได้เพราะจะได้
ช่วยเราช่วยกันเราช่วยกัน
คือเริ่มหนึ่งโล
เออเราช่วยกัน
จะได้เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช
เริ่มหนึ่ง
อ่า
่
เริ่มเลย
ใช่ ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลองลองดูด้วยนะกันนะคะก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็
สักหน่อยลูก
ใช่ฝากฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะพวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะก็กว่าจะเอ่อได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มากๆค่ะก็รอชมนะคะปิ่นภักดิ์ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ โอ้โห
วัน วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหม
ข้างล่าง
อลังการ
มีมีใครมีใคร
ซองผ้าป่าเหรอ
เออ
ยิ่งกว่า
สอง
จึ้งนะ
ตอนตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่ผู้กำกับว่าเบ
อืม
ค่ะ
กกี้ไม่เข้าใจคำว่าซองผ้าป่าแน่
เออ
เออ
เราไม่เข้าใจจริง
แล้วเข้าใจยังครับ
ใช่
เราไม่เข้าใจ
เออ
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
จริง
เราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
คืออะไรนะ
คือเออเอา
คือเป็นการเอาเอา
มัน
ยาก
เงิน
นี่มันนี่ลูก
มัน
เอาเงินเข้าวัด
มันนี่
นี่อ่า
ทำบุญในช่วงวันเข้า
อ๋อ
ซองผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
พรรษา
ที่ที่อยู่ใน
เขาจะเอาเงิน
เออ
ซอง
ใช
ใช่เอาเงิน่ในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช
อ๋อ
แต่อันนี้มันของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
่ ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่ะตื่นเต้นไหมแบบมันมาใหญ่มา
ตกตกใจค่ะตก
ตกใจ
ใหญ่โตไหม
มาใหญ่มาก
ตกใจเพราะว่าตอนแรกอะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะแบบโอ้พอมาเห็นก็โอ้
เออ
ใช
เออ
ขนาด
่
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ยิงคำถามไปในด้อมไหมคะวาระอะไรครับพี่
แล้วทุกๆอัน
ใช่หนูหนูถามบ่อยมาก
เออ เออ
แบบเออรู้ว่ามีมีมีของขวัญมาส่งว่าอันนี้โอกาสอะไรคะอีก
เออเออเออ
เออ
อันนี้ของขวัญอะไรคะ
ค่ะ
มันมันมันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่แบบเวลาเรามีงานหรืออะไรแฟนจะ
แล้ว
support มันใหญ่กว่าเดิมทุกครั้งอย่างเงี้ย
เราไม่ลุ้นเลยเนาะ
ไม่ลุ้น
คือจริงๆวันนี้
เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
อืม ใช
แต่รู้ไหมว่า
แฟนๆ
่
แฟนๆมาตั้งแต่เช้มา
คิดถึง
รู
เรา
เห็นแล้้ว
เห็นเห็นค่ะเห็นคำว่าเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
ใช่มา เจ็ด
เปิด
แบบ
ใช่ตีสี่
กระทรวง
ใช่พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้า
เออ ใช่ใช่ในทวิต
อืมเหมือนทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กันอะไรอย่างนี้ไหม
อืม คือกันเนาะ
หรือเปล่า
จริงๆปีนี้เราไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่า
ใช
ใช
แยกแยะแต่ว่าทุ
่
่
กคนยัง support
เพราะว่าอยู่ในกอง
อ่า
ในเกาะอยู่ในกองถ่ายค่ะช่วงช่วงต้นปีใช่
อืม ไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่
ฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมคะ
รับไหวไหมนะก็ต้องรับ
มาเจอกันดีกว่า
อ่า
เอออยากให้มาเจอกัน
เอออยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยว่ะ
อ่า เออ
จริงไม่ได้
อ่ะ
แสดงว่าเรา
ไม่ได้ไม่ได้รวมพลนานแล้ว
ใช่ไม่ได้รวมพล
แสดงว่าเราค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า support ให้ของขวัญอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องเปย์เยอะไหม
ห่วงไหม
จริงๆไม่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 เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมามาคุยกันแลกแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะที่
เออ
ใช
เราจะได้เจ่อเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่าย
หรือวันนี้เป็นการเปย์เป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกนี้
อืมหนู
ก็น่าจะมี
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แม้ว่าอะไรคือน่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่
จ้ะอ่ะไปที่ประเด็นนิ่งๆหมดแล้วละกันนะลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องเรื่องพี่หมายเรื่องพี่ไม้
อ่
อ๋อ
เอออ่าใครโดนโยงไปนะ
าค่ะ เออ
อ่ะมีอะไรจะพูด
บิวกินว่ะ
อ่ะ มันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูกเออ
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
ค่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไป ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
จริงๆก็ ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact fact จริงๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่จะมามาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
อืม
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันกลัวเป็นห่วงหนูเหมือนกันว่าอยู่ดีไปทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
Yeah คือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่ก็บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน friend group เดียวกันก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
กับกับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับ
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งเพิ่งไปเล่นไอสเกตด้วยกันเลยค่ะใช
อ่า
่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
maybe
ใช่แต่เป็นแบบ พี่ชายค่ะ
ค่ะมันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็นฟรีนเบคกี้หรือว่าความจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ
เขาก็จะรู้นะว่าอะไรมันคืออะไรเนาะ
กลัวกังวลไหมลูกว่าอาจจะมีการแบบ
ใช่
โยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดนโดน ตำหนิโดนดราม่าโดนอะไรอย่างเงี้ยลูก
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
กลัว
จริงๆจริงๆหนูว่ามัน
น้องเป็น
มันเจออะไรแบบเนี้ยตลอด
ไม่ใช่
ใช
เวลาอยู่แล้วแต่
่
เออ
ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคืออะไร
จ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารักสำหรับพวกเรา
จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืมเรา
แล้วหนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีปีกว่าแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมและ sensitive กับ fake news ขนาดไหนครับสองสาว
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
อ่ะแต่ว่าทุกคนคือเพื่อนกันเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ได้
ฝาก
ใช่ค่ะ
ออก
อีกสักนิดนึงแหละ
อ่ะฝากฝากหนังฝากหนังหน่อย
อ๋อฝากเอ่อตอนปีนี้ก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะกับ
อ่ะฝาก
ใช่ค่ะ
ยูเรนัสด้วยนะคะทั้งซีรีส์แล้วก็หนังก็ on air ปีนี้แน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะทั้งปิ่นภักดิ์ทั้งยูเรนัสตั้งใจมากๆ พวกเราก็คือเข้าออกกองทุกๆวัน
อืม
เป็นว่าเล่นเลย
อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
นี่ขอบคุณมากครับเด็กๆ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับ